เฮ้ย
เฮ้ย มาว่ะ
อีหนูเล็กเขามาวะ เฮ้ย
เฮ้ย มาแล้ว
มานี่ดู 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 วางไหน มานั่งนี่ มานั่งนี่
ว่าเขาเป็นหมู่กันบักฮา เอ้า แล้วมึงก็มาไล่พวก
มึงเป็นนางเอก อย่าไปว่าจังซั่น
อย่าไปว่าจังซั่น
อันกูบอกแฟนคลับมึงแล้วว่า อันซุมหนูเป็นหมู่กันนะค่ะ
แม่นจ้ะ
ถ้าบ่ฮักหนูก็อย่าซังหนูค่ะ
บอย แฟนคลับน่ะเข้าใจ แต่ว่ามันสิมีพวกปั่นเขาบ่เข้าใจดอก เขาก็จะคิดว่า
ไอ้ซุมปั่นเอามาขายน่ะใช่เขา
แม่น ปั่นชาไข่มุกชาอันนั้นไปทั่วทีปทั่ว
คือ
น้องกันนะ น้องๆ กันนะ
น้องๆ กันนะ
คือหลายๆ คน พวกเราไม่ได้ซีเรียสหรอก เพราะว่าพวกเราก็ โอ้ อยากให้มาดูในกอง
หล่อคู่ บอกถือค่ะ หล่อคู่
ใช่ จริงๆ เอาตรง
พวกเราสนิทกันไง เพราะมัน
หนูเล็ก
เข้าฉากด้วยกันทุกวัน
หนูเล็กเป็นนางเอกที่แบบ
ไอเนี่ยมันไม่ยุ่งหรอก เนี่ย ตัวเนี้ยมันแสบกว่าคนอื่นอีก
มันแสบอีหลี
แสบไม่ยุ่ง
มันยกขาขึ้นแล้วจะเกยไกลหัวผมอ่ะ หนูเล็กเป็นผู้หญิง ผู้หญิงหล่อ ผู้หญิงที่เท่นะครับ
นี่
คือเป็นเพื่อนกัน เวลาเขาบอก เวลาเราพูดกันในกองเนาะ ถ้าหลายๆ คนไปเห็น ทุกคนในกองเขาจะเห็น คือถ้าว่าเราเป็นแฟนกันอ่ะ มันยากว่ะ
มันยากมาก มันคือหมู่แบบมันฮู้จักแบบว่าแนมหน้ากับหัวมึงสิโตดจังซี่แหม
โอ้ย ผมพูดอะไรเดี๋ยวกูฟังไม่รู้เรื่องเลยหนูเล็ก มึงว่าแฟนคลับไม่เข้าใจตรงมึงพูดอย่างนี้แหละ
ก็คือบอกไหม สาระแล้ว
ไม่ คือนั่นล่ะครับ มันเป็นหมู่กันครับ ทุกคนครับ มันเป็นเพื่อนกัน เวลาเราคุยกันในกองอ่ะ มันสิ เขาเอิ้นว่าไงอ่ะ
ไม่ เราต้องสนิทกันไง เราค่อยกล้าเล่นกล้าอันนี้ไง นะ
มันไม่เหมือนคนที่กำลังแอบชอบกัน หรือคนที่แบบตกหลุมรักกันน่ะ คือกูกับหนูเล็กบ่แม่นเลยนะ
เออ
อีหลี
ผมเชื่อเจ้าอยู่พี่
กูบ่อยากใกล้มันน่ะ มันเล่นแฮง
มันเล่นแรง
มันเตะกูน่ะ มันตีกูอะ
มันไม่ได้ยกตีนขึ้นหน้า
มันยกตีนขึ้นหน้า บักเอก บักเอกสูง 180 เป็นบ้าหรือไง
ตีนเข้าหน้าข่อยเนาะ ปัดโธ่ อีหลีเหรอ เย่ข่อย สุดยอด
ชอบผู้หญิงแบบหนูเล็ก ไม่ชอบครับ
จัดเลย
มึงเป็นนางเอก มึงเป็นนางเอก
ขอโทษ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอโทษค่ะ
เนี่ย เราก็จะพูดกันแบบนี้แหละทุกคน
ไม่เป็นเพื่อนนุก เราเป็นแฟนนุกเองจ้ะ แม่นแล้วค่ะ แม่กระถินแม่นบ่
ว่าอันนั้นเมีย อันนั้นเมียผมเลย
แม่นบ่
กระถินเป็นเมียผมเลย
อัน ขอบคุณค่ะ น่ารัก อันบ่ฮักหนูเล็กก็อย่าซังหนูเล็กเด้อค่ะ
เอาดอก เอฟซีจริงๆ เขาเข้าใจ
บ่ฮักหนูก็อย่าซังหนู
เอฟซีจริงเขาเข้าใจ
หนูมีหยังเลย
ต้องถามว่าในกล่องนี้
อัน
อยู่กับไผดูตี
เออ
ไผนี่แหละเมียไอ้นุก
เออ ไปเอิ้น เดี๋ยวเพิ่น เออ กูเว้าหนูเล็กมาดู
ผู้ใด อ๋อ บักอัน บักเดย์สิ ไอ้บักเดย์ บักเดย์ใช่ปะ
ไอ้สมจิตก็ยังมาเนาะ
ขนาดพี่สมจิตยังว่า ไอ้
สู้ผู้บ่าวกูเบิดกอง ขนาดคนมาดูแลก็ว่า
อีเดย์เนี่ยมันไม่น่าไปถึงขนาดนั้นนะ หนวดก็เฟิร์มเลย
อีเดย์มันวันนั้นถ่ายกันอยู่ แล้วอีเดย์มันเดินไปซื้อน้ำ
ซื้อกาแฟ
เขาก็เลยถาม เอ้า อีเดย์ไปไหนวะ อ๋อ พี่สมจิตก็เลยพูดขึ้น ไอ้เห็นนั่น เขาไปซื้อกาแฟมาให้ตัวละตัว ผู้บ่าวตัวสั่น อีเดย์
ว่า
หันหน้า
ผู้บ่าว
ระหว่างจังซี่
เออ เออ
ระหว่างสี่ ที่แรกพี่เล็กไปถามรอนว่า
เออ
อุ้ย กาแฟอะไรพี่สมจิต
เออ
กาแฟส้ม เอ้ย ของหนูกาแฟมะพร้าว เออ แม่นอยู่ดอก อ้ายเห็นแฟนตัวซื้อไปวันหนึ่งนี่วะ
แฟนตัว
แล้ววะ แล้ววะ
สาวปานนั้นแฟนอยู่บ่เพื่อน
เออ
มันแบบไหน
เห็นมันฟ้อนไปวัน
ผู้ใดฟ้อน หวานเลยบ่
ฟ้อนหรือยัง
ตึงว่าสั่น
น่ารัก น่ารัก หนูเล็กหนูเล็กเป็นคนน่ารักนะครับ
ขอบคุณนะคะ
หนูเล็กเป็นคนน่ารัก
ขอบคุณค่ะ ติดตามหนูเล็กได้เด้อค่ะ ฝากติดตามละคร
และเต็มที่
สิงโตลำซิ่งด้วยนะคะ
เต็มที่กับงานมากๆ เป็นผู้หญิงสไตล์ผู้หญิงห้าวอะนะ ผู้หญิงห้าว
ห้าวเบิด ห้าวข้อมัน
ห้าวข้อมันมาเตะ โอ้ เศร้าเศร้าเศร้า
ข้อไปเตะเขา
เออ
มันเป็นคาแรคเตอร์
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ไหน ไหนไปดี
ไหนเด
มันเป็น เพื่อน มันเป็นคาแรคเตอร์จริงๆ หนูเล็กเป็นคนเรียบร้อย
แต่จริงหนูเล็กอายุเยอะกว่าผมนะ
ใช่
มันใส่หมวกอยู่
แต่ว่าผมมาวันแรกผมก็นึกว่าเป็นเพื่อนกัน ผมก็เลยเรียกเพื่อนมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็เลย
มันไม่มองนะ มันต้องใส่หมวก
ใช่ เป็นหนูเล็กเอง
หูฟัง
ก็เลย
หนูเล็กเป็นคนหล่อนะจริงๆ แล้วอะ
เจอปัญหา
แม่นบอก
ใช่ บ่ หนูเล็กไม่ใช่สาวหวานเลยแหละ
แต่ในรูป
ในรูปก็
ก็พี่บอกแล้วไง ในรูปสวยมาก
ฮะ อ้ายเห็นรูปกับตัวจริงเนี่ยขัดกัน
ตัวเล็กอะ
ว่ากัน ว่ากันคนบ่เคยเห็นน่ะ
บ่
ในรูปโอ้งามเลย
อ้ายบ่แม่นคน อ้ายบ่แม่นคนนี้ที่ อ้ายบ่แม่นคนแรกที่บอกแบบนี้
เออ
แม่น ไอ้ตูมนี่แบบ
สนิทกันจริงๆ แล้ว
ไอ้ตูมแบบ
มันก็สิมีถ่ายเซ็กซี่ถ่ายหยังแน่น่ะล่ะ แต่หนูเล็กมันบ่คือ